ยอมรับเสียใจมาก แต่แมทขออย่างเดียว แมท ภีรนีย์เผยความรู้สึกหลังเลิกสงกรานต์ ยอมรับเสียใจ แต่ขอแค่อย่างเดียวเลย เรียกได้ว่าหลังจากออกมาประกาศเลิกรากันแล้วสำหรับแมท ภีรนีย์กับหนุ่มสงกรานต์ ล่าสุดแมทได้เปิดใจในรายการแฉบอกว่าชีวิตหลังโสดเหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่างออกไป แล้วกลับมาสดใสเป็นตัวของตัวเอง ถ้าสงกรานต์จะมีแฟนใหม่ก็ได้เลย แมทขออย่างเดียว ขอให้มีความสุข แฮปปี้ พี่เขาแฮปปี้อย่างเดียว แมทพอแล้วค่ะ ถามว่าเสียใจไหมที่ไม่ได้ไปต่อ ก็เสียใจอยู่แล้ว เพราะตั้งใจมากเลย ถามว่าอกหักทำยังไง อ่อนด้อยมากเลย แกล้งว่าแกร่ง แมทมีเพื่อนค่ะ ครั้งนี้มีทั้งเพื่อนคุณแม่ ผู้จัดการ ทุกคนเป็นเพื่อนรุ่นพี่ รุ่นน้อง support แมท สุดหัวใจจริงๆ ครั้งนี้แมทรู้ว่าเขารักแมทสุดๆ แมทโชคดีมากที่มีพวกเขาเหล่านี้ กับพี่สงกรานต์ เราก็คบกันมาประมาณ ห้า ปีค่ะ